ออกมาแล้ว
ตัวไม่ใหญ่
น่าเข้าแล้ว
ตัวไม่ใหญ่
ออกนี่เข้าง่าย ตูนตูด
ตัวนิดเดียว
ไปแล้วไปแล้ว จะย้อนจะย้อนไอ้ห่านี่
ไม่ย้อนหรอก
ย้อนเนี่ย
ยกขึ้นเลยดิวุบเลย
นอนเลยดิปั๊บ
ไม่ได้
นอนแล้วเข้าแล้ว
กันไว้
เลี้ยวไม่ได้แล้ว
มันเลื้อยขึ้นไม่ไหว
เออไอ้ชายชาย โอ้ยตัวดำปิ๊บเลย
มีหอมหม้อแท้
ข้างในดำปิ๊บ
ตาย
เจ๊ยิ้ม
เคยเจอมันไอ้นี่ด้วยนะสิมันออกด่างออกมันออกดอกจันอย่างนี้ แต่
อันนี้เป็นงูเห่าไทยนะคะพิษทำลายระบบประสาทเป็นหลัก
เจ๊ยิ้มอยู่ข้างนอกไม่ได้เหรอ
อันนี้ถ้าโดนกัดนะคะรีบไปหาหมอนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นลูกงูเห่าที่ฉีดพิษแรงมากนะคะ เทียบเท่ากับงูเห่าตัวใหญ่นะคะ กดนะ